เอาถ้าหับเอายาเด้อ ยาเด้อนางลำ ถามเอ้ยถ้าหับเอายาเด้อถามเอ้ย พี่น้อง ยาเป็นเขาส่งไหมจ๊ะ
แค่คนเดียวมาพี่นะเอาน้ำเย็น
ถ้ามาซับเหงื่อให้ยาเนี่ย
นั่นอยู่กระต้า
ฮ้อนเด้มื้อนี้แดดฮ้อนเนาะจ้ะพี่น้อง แดดฮ้อนอากาศฮ้อน
เป็นจังไดเนาะยามื้อนี้ม่วนบ่
มื้อนี้ก็วันที่16พอดีเด้อจ้ะนี่มื้อล่ำมื้อรวย
ใหญ่เพิ่นนะยาย ใหญ่เพิ่น
พี่น้อง ยาเพิ่นมักสวยมักงามมักม่วน อันนี้จากทางช่องเคียงหน้าเด้อจ้ะ เคียงนา channel พี่น้องผู้ใดเขามาติดตามก็เขามาเบิ่งเด้อจ้ะ
แขนนะคะ
เขา ยาเฮา
น้ำบ้านเฮาอึดดอก อุดมสมบูรณ์ดี
แล้ว
ม่วนบ่ยา
ยาใหญ่
น้ำเฮาหลาย
เบิดบ่แม่
ข้างหลังหลาย
บ่น้ำนะ เย็นบ่แม่อยู่หั่นเออน้ำเย็น
เย็นเย็นลมธรรมชาติ
ลมมาแล้ว
ลมธรรมชาติ
น้ำเย็นนะแม่น้ำเย็น
ก็เศร้าเย็นแล้วเด้อามา
อยากปาดคำเด้อยาย
เย็นหลายมันอันนั้น
หอนบ่เนาะยา
ใส่ครับ
บ่ครบเด้อ นางล่ำบ่ครบจ้ะ
เด็กหน่อยบ่อยู่ น้อยๆเนาะ
นางรำยากทำบุญทำบุญ
ถ้าอยากงานเพิ่นยากเพิ่น
ยากงานแม่
เอ้ยอีเมียมาบัง
เทื่อหน้าเนาะ
อีเมียมาบัง
อนุญาต
เด็กหน่อยไปโรงเรียนยาเอ้ย
ลูกหลานขอโทษอีหลียาเพิ่นยากงานเพิ่น พุ่นละเทื่อหน้าเทื่อในพุ่นละสิเอิ้นมาพบดอกยาเอ้ยเทื่อนี้ก็ให้ไปให้ลูกให้หลาน
นางลำนางลำยาบ่คร
เพิ่นยากอยู่มันจำเป็น
เออเพิ่นค่ายาก
เมื่อนี้ยาขาวเพิ่นมาเพิ่นอยากเห็น
โอ้ยนอนเสียดายดิ มันจำเป็น
เพิ่นเลยว่าบ่ครบเพิ่นว่าเพิ่นยากมันบ่ครบเพิ่นว่าคือว่ามี15มันบ่แม่นมัน50คน50คน
พี่น้องฟังเอาแล้วกัน
50คนมาบ่ครบปัดยัง49
บัดนี้แจ้งตามให้อีกเลย
อนุญาต
อนุญาตบาท
เป็นได้สี่วัน
ก่อนเด้อบาท
50คนเด้อเหลืออยู่49
ตั้งหลานถามเลยเด้ออนุญาตบาทคำเด้อมีงานคือว่าจังไดคือได้
ยาท้องใบซาดยาผู้ใหญ่ท้องใบซาดยาผู้น้อยขาวซาดยาผู้ที่สามนี่เพิ่นบ่บอกซื้อเพิ่นว่าให้เฮาตั้งเอาเด้อเดาเด้อลูกเดาเอาเดาเอา
ตามเด้อ
อยู่ในนี้อยู่ดอก อยู่ในคลิปวิดีโอนี่ล่ะแม่
คักๆตัวนี้เนาะ
เออ
บ่ถือบ่ควรอันใดให้ย่าบอกเด้อ
เมื่อนี้คือเสียที่ตะนั่งลำบ่มาเพิ่นอยากเห็นยาขาวเพิ่นอยากเห็น
เดี๋ยวก็ได้เห็นดอก
ก่อนหลับ
เขาพรรษาสิเอิ้นมาครบดอกยามื้อนี้ก็อโหสิให้ลูกให้หลานซะเพิ่นยากเพิ่นบ่ได้มาเทื่อหน้า
ขาดตัวยาเด้อ
ต้องเก่าด้วยมาก่อน
งานเขาลืมไป
ยาท้องใบซา
ยาขาวซาพระธาตุบริวารงามมาพร้อม
มาเบิดคน
ที่มาบูรณะบำรุงของเฮานี่แหละเนาะ
แต่ว่าบ้านนี่คือปึกแท้
บ่ตลาดยาสั่งได้จะมัน
ปึกอีหลีล่ะยาเอ้ยปึกอีหลี
นี่เลยแห้งปึก
นี่ยังยอมรับ
มันปึกอีหลีล่ะ
50คนเหลือ49
โอ้ยสาธุไกลกันดอก
เอายาสีตุ่มยังไงไม่ยาเป็นยังไงสบายบ่เอาสีเสียดเที่ยวแกสีเสียดเที่ยวสีเสียดอยากสร้างแต่ว่าคือปึกแท้คือปึกแท้
ปึกอีหลีล่ะยาลูกหลานปึกบอกตัวเดียวรถยาเอ้ย
ลูกหลานบ่จักยา
เออ
จากว่าลูกหลานคือยากแต่จะจะบาด
ตุนยาใหญ่ค่ะ จากตุนยาใหญ่
ใจเย็นๆว่าแม่ยา
ว่าใจเย็นจักคนมีแต่ผู้ใจฮ้อนฮ้อนปั๊บทุกคนเลย ยาว่าเย็นก็บ่เย็นน้ำยาฮ้อน
ก็กูคักแล้วไง
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อจ้ะ พี่น้องเลย คลิปหน้าสิลงให้ เบิ่งอีกจ้ะ ยาเรากำลังเกี่ยวหมากนะจ๊ะ ยาเขากำลังเกี่ยวหมาก กดไลค์กดแชร์ กดติดตาม